เฟรมได้ไหมเอง ฉันไม่มี ฉันก็ไม่มี ฉันไม่มีอะไรทั้งนั้น อย่าเพิ่งหลับ
อ๋อเกือบละ
เรามางานกาแฟเราต้องตื่น
ใช่ตื่นเลย ตาตึงเลย
คือที่เห็นนี่อยู่คือกำลังห่างตาให้เธออยู่
ใช่ตอนเนี้ย
อ่ะ สวัสดีค่ะคุณวินเป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีครับครับผมวันนี้วินก็มาร่วมงาน Iconic Craft Coffee Expo นะครับที่ไอคอนสยามนะครับ
เห็นว่าเป็นคนชอบดื่มกาแฟมาก
ใช่เป็นสายกาแฟเลยตื่นมานี่คือต้องกินก่อนประมาณ2-3แก้ว ทุกเช้าใช่เป็นคนติดกาแฟเบอร์นั้นเลยครับแล้วก็ตอนบ่ายก็ต้องกินอีก เป็นแบบจะเริ่มผสมนมแล้วถ้าเป็นช่วงบ่าย
โดยกาแฟโดยปกติรสชาติกาแฟของพี่วินจะเป็นแบบไหน
จะเป็นแบบว่าอเมริกาโน่ตอนเช้านะครับ
ตอนนี้นะคะก็ท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์นะคะ ได้เดินเยี่ยมชมงานค่ะแล้วก็มาถึง
ครับ ท่านประหลัดเนี่ยก็จะ
ในโซนของ Iconic Brands นะคะ
ชวน ท่านประหลัดกินกาแฟนิดนึง
หรือ Iconic Bars ค่ะ
ยังไงดีอ่ะ
ก็จะมีเมนูนะคะที่สามารถ
ได้ไหมครับเสียง
เมื่อกี้เป็นแบบเป็นสายอเมริกาโน่
ครับ ใช่ช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นสายอเมริกาโน่ครับแล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นผสมนมเป็นคาปูชิโน่ลาเต้อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
เป็นคนกินกาแฟเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้ว กินกาแฟเยอะมากพี่คือผมเป็นคนชอบดื่มกาแฟมากเพราะว่ารู้สึกว่าพอแบบตอนเช้ามีกาแฟเข้าร่างกายแล้วมันทำให้เราแบบกระฉับกระเฉงมากขึ้นตื่นมากขึ้นครับ
โดยปกติเป็นคนตื่นเช้าขนาด
ปกติตื่นประมาณ8 โมง ใช่ก็จะตื่นแบบนี้เป็น routine อยู่แล้วไม่มีงานก็จะตื่นประมาณนี้ครับเพราะว่าเราจะพยายามให้แบบร่างกายมันชินกับเวลาที่เราแบบให้เป็นรูปของมัน
ซึ่งกาแฟช่วยพี่วินได้เยอะไหมคะตลอดการทำงานทั้งวัน
ช่วยมาตลอด ก็ต้องมีกาแฟตลอดหรือว่าบางทีระหว่างวันเงี้ยเรารู้สึกเหนื่อยล้าเราก็จะกินกาแฟละ อืม
กาแฟกับพี่วินเหมือนกันยังไงอะ
กาแฟกับผมเหรอฮะก็ เออโอ้เร็วเหลือเกินเลยพี่ฝนไม่เตรียมเลยจังหวะเนี้ยผมงงละ
แบบ
ครับ
คนเขาเปรียบเทียบกาแฟทำให้ใจสั่นไง
ก็เป็นคน active เหมือนกันเป็นสิ่งที่ทำให้แบบว่าใจสั่นกระฉับกระเฉงมากขึ้นครับ
อ๋อ อ๋อ
ไปเรื่อยฮะ
ให้ฝากงานนี้นิดนึงค่ะ
ครับ ครับฝากด้วยนะครับกับ Iconic Craft Expo นะครับผม Coffee Expo นะครับก็มีร้านกาแฟหลากหลายเลยนะครับแล้วก็มีร้าน Souri ด้วยนะครับอยู่ที่นี่ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับผมมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ
ตอนนี้ก็คือเปิดสาขาช่ำเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับตอนนี้ก็ขยายสาขาเรื่อยๆครับจนถึงปลายปีแล้วก็ปีหน้าด้วยครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าพยายามที่จะไปให้ครบทุกภาคอยากให้คนไทยทั่วประเทศได้ทานครับ
แต่นี่คือฮาเขาบอกว่าคุณมีรสชาติใหม่
มีรสชาติใหม่
ทำไมอ่ะกล้วยตากมันคืออะไรอ่ะ
กล้วยตากก็คือผมให้โจทย์ R&D ทีมของผมไปว่าผมต้องการรสชาติประจำจังหวัดของพยายามให้ได้มากที่สุดทุกจังหวัดที่ผมไปอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะสร้าง signature ของสาขานั้นด้วยแล้วก็อยากให้คนประจำจังหวัดก็ ก็ได้ชิมครับ <laughs> ครับเสียงค่อนข้างหลากหลายนิดนึง เสียงหลากหลายใช่ครับแล้วก็
ทุกคนอยากมีส่วนร่วม
จริงๆยังมีอีกหลายรสชาติเลยที่เราจะไปเปิดสาขาในอนาคตพี่ฝนต้องตั้งใจฟังนะเพราะว่า
ค่ะ เออ
<laughs> มีอีกหลายสาขาในอนาคตครับที่เราจะไปเปิดต่างจังหวัดแล้วก็จะมีเมนูพิเศษสำหรับจังหวัดนั้นด้วย
แต่เริ่มต้นที่อันนี้
ใช่ครับ ใช่เริ่มต้นที่อันนี้จริงๆที่ชลบุรีที่กำลังจะเปิดพรุ่งนี้แล้วด้วยครับก็จะมีเมนูพิเศษเหมือนกัน
พอบอกได้ไหมคะว่าเป็นของดีจังหวัดชลบุรีแบบไหนอะไรยังไง
เป็น ขนมไทย
ข้าวหลามเขาบอกข้าวหลาม
เฮ้ย
ข้าวหลาม เขาบอกข้าวหลาม
ใครพูดใครพูด
แปลว่าพยายามที่จะให้พอไปเปิดจังหวัดต่างๆก็คือ
ใช่ครับ ให้มี signature ของแต่ละจังหวัดนั้นแล้วก็เป็นรสชาติท้องถิ่นของแต่ละจังหวัดครับ
แต่อย่างนี้ก็คือแผนที่จะไปเปิดต่างประเทศก็ดูเหมือนจะใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเพราะว่าปีนี้ก็คือเปิดต่างจังหวัดเยอะ
พยายามครับพยายามก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของบริษัทแล้วก็เป้าหมายของแบรนด์ของผมด้วยที่อยากจะไปสู่ตลาดต่างประเทศให้ได้ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่จบไปนะคะซีรีส์
ครับ ใช่ซีรีส์ Enigma ครับผม
คุณอาจิน
คุณอาจินใช่ครับผมก็ใครยังไม่ได้ดูนะครับฝากด้วยนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับทาง Netflix นะครับครบ5ตอนดูคืนเดียวตอนเดียวแบบทีเดียวรวดเดียวจบได้เลย
แต่ที่คือฮาคือรูปที่ลงในไอจีอะค่ะคุณอาจินยังไงอะคะ
ครับ ก็กินไข่ต้มมื้อละ10ฟองนะครับก็เลยแบบเก็บรูปนี้มานานมากแบบรอจังหวะรอจังหวะละก็คือเราจะโพสต์เร็วไปไม่ได้เดี๋ยวมันไม่น่าตื่นเต้นนี่เราก็เลยต้องรอแบบใกล้จะ
มัน
EP สุดท้ายแล้วเราค่อยโพสต์ทีเดียวครับก็เลยได้จังหวะแบบขอโชว์ที่กินไข่ต้มมาซะหน่อยนะครับ
ทุกคนคือฮามากเหมือนกัน
ครับผมก็พยายามที่จะแบบทำให้ร่างกายมันใหญ่ขึ้นเพราะก่อนหน้านี้มันก็อะไรฮะ
ก็กำลังดู
ครับผมพยายามทำให้แบบตัวมันใหญ่ขึ้นใช่ใช่
การรักษาร่างนี้ให้มันอยู่แบบนี้มันยากไหมพี่
ยากมากจริงๆตอนเนี้ยก็ยังไม่ใหญ่เท่าตอนนั้นนะตอนนั้นใหญ่มากเพราะว่าตอนนั้นคือกินไข่ต้มมื้อละ10ฟองจริงๆอ่ะคือพยายามกินให้ได้มากขนาดนั้นแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือยังแบบยังฉีกไปกินอย่างอื่นบ้างกินของที่มันไม่ได้ healthy บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบยังอาจจะไม่ได้หุ่นเท่าตอนนั้นแต่ว่าพยายามจะเร่งกลับขึ้นมาอยู่
ทำไมถึงตอนนั้นถึงอยากให้ใหญ่ขนาดนั้น
อยากลอง
อ๋อ
อยากลองทั้งๆที่ไม่ได้มีซีนถอดเสื้อเยอะด้วยนะ
<laughs>
ประเด็นนะใส่เสื้อเกือบทุกซีน
เออ
เล่นไซส์ใหญ่เลยครับก็อยากลองดูอยากรู้สึกว่าอยากจะลองครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบถ้าใหญ่สุดของเรามันจะไปได้ประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ตอนแรกพี่โอเขาบอกว่า พี่วินจะต้องแบบ ไอ้นี่
คือตอนแรกเราก็ยัง เราก็รู้แหละว่าเดี๋ยวพี่โอต้องให้ถอดเสื้อแน่เลยอะไรเงี้ยแบบรู้ในใจเพราะว่าภาคหนึ่งแบบมันมีต้องถอดเสื้ออะไรเงี้ยครับภาคสองเราก็เลยเตรียมตัวอย่างดีเลยครับเล่นฟิตกล้ามอย่างใหญ่เลยร่างมาและพร้อมร่างทอนปรากฏไม่มีถอดเสื้อเลยผมงงมาก
เออ
คือใส่เสื้อแน่นอยู่ข้างในอย่างเดียวเลย ไม่ได้โชว์เลยเลยโชว์เองเลยแล้วกันนะจริง
เออ แล้วทำไมเราไม่ request บอกพี่โอว่าเราเตรียมมา
มันก็จะดูแบบพยายามเกินไปไง
นี่คือคาดหวังเลยนะเพราะว่าตอนภาคแรกคือแบบอุ้ยอย่างเงี้ยไง
ใช่ผมก็ในใจผมก็เป็นอย่างนั้นแหละก่อนถ่ายแต่พอถ่ายไปเรื่อยเอ้ยไอ้ซีนนี้ก็ยังไม่ถอดเหรอโอเคจนจบแล้วก็ยังแทบไม่ได้ถอดเลยอะไรเงี้ย
ก็เลยถอดโชว์ซะหน่อย
ก็เลยโชว์ช่องทางตัวเองเลยฮะ
ทำอะไรก็ไฟลุกนะคะ
ครับผมก็หวังว่าจะชอบนะฮะ
อุ้ยถ้าชอบจะทำบ่อยๆเหรอคะ
จะพยายามฮะพยายามเพราะมันค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอะสู้กับความอยากกินสิ่งต่างๆของตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่ามันแบบมันกินไข่ต้มแทบจะทุกมื้อจริงๆแล้วก็ต้องยัดเข้าไปในขณะที่เราไม่อยากกินเลย
อืม
ตอนนั้นใช่ครับ
อืม แล้ว
แล้ว
แล้วร่างที่ได้มามันได้มันใหญ่ตามที่เราตั้งใจไหมพี่
ใหญ่นะก็โอเคเลยนะตอนนั้นโอเคเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเราอยากจะลองดูว่าถ้าจะทำให้แบบร่างเราใหญ่ขึ้นอ่ะเราจะต้องกินเยอะขนาดไหนอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นมันก็
อืม อืม
ตอบโจทย์ตอบโจทย์
แล้วตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้พยายามอยู่ครับพยายามจะกลับไปอยู่
ไม่เพราะว่าถามองค์ชายแต่ละองค์เขายกให้คุณเบอร์หนึ่งนะคะที่เขาฟิตกันมาเขาบอกว่าแบบเขายกให้คุณ
จริงเหรอ อืม ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อุ้ย
<laughs> ไม่หรอกแต่ว่า คือตอนนี้ก็ยังไม่เท่าตอนนั้นนะเอาจริงๆแล้วใช่เพราะตอนนั้นคือแบบวินัยสูงมากแต่ว่าตอนนี้พยายามจะกลับไปให้เป็นเหมือนตอนนั้นอยู่ครับ
อืม
แต่ถ้าเราไม่เท่าตอนนั้นเราจะอุ้มนางเอกขึ้นมาได้หรอ
พยายามพยายาม เอารู้แล้วเหรอครับว่าผมจะต้องอุ้มหรือไม่ต้องอุ้มผมไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจเฮ้ยแต่ว่าทุกคนก็ฟิตหุ่นกันเต็มที่เหมือนกันนะครับแต่ละคนนี่โอ้โหตอนไปแบบไปเวิร์กช็อปไป
ดาว
training ต่อยมวยก็ไม่ธรรมดานะใส่เสื้อกงเสื้อกล้ามกันก็โหทรงดีกันมากๆครับ
เพราะเท่าที่เห็นที่คุณไปแบบเวิร์กช็อปไปปีนป่ายไปต่อยกันนี่ก็คือแบบแต่ละคนทุ่มเทมากนะคะ
ใช่ ทุ่มเทมากก็คือมันหนักทั้งแบบนอกจาก skill การแสดงแล้วยังร่างกายของเราอีกที่ต้องเตรียมให้พร้อมอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพอมันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่า period มันก็เลยสถานที่แต่ละที่เราจะต้องไปถ่ายเนี่ยมันก็จะค่อนข้างโหดแล้วก็ค่อนข้างร้อนมากๆนะครับอยู่กับธรรมชาติค่อนข้างเยอะครับ
แต่ดีใจด้วยนะคะพอได้เลิก VQ 1แล้ว
<laughs> ในที่สุดฮะในที่สุด
ยอมพูดเลยอ่ะ
เลื่อนมาเป็นปีแล้วมั้งครับเนี่ยครับก็ดีใจครับที่ได้เปิดกล้องสักทีครับ
ยังอ่ะ ก็คือแต่ว่าคุณวินได้เริ่มเข้าฉากเนี่ยค่ะ
ผมยังไม่ได้เริ่มเลยฮะแต่ว่าใกล้แล้วเหมือนกันครับของผมก็จะเป็นอีกคิวถัดไปท
อืมี่
จะมีการถ่ายทำก็น่าจะเริ่มมีวินแล้ว
รอดูเลยนะคะ ว่าค่ะขี่ม้ากับรำกระบี่
<laughs>
รำเนี่ยอยากดูเลย
ขี่ม้าน่าจะได้อยู่แต่รำนี่ไม่มั่นใจฮะ
เออ
ต้องรอดู
แต่ได้ไปเรียนบ้างไหมคะ
เรียนเรียนด้วยครับคือตอนที่เราไปเรียนต่อยมวยเขาก็สอนด้วยสอนเจิงสอนฟ้อนอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม
อ่ะอีกอย่างขอถามเลยที่มีคนพูดถึงคุณแม่
ครับ
ที่เราไปเบนต่อแบบแซ่บๆไป
เอ
ครับ
เออ
อ
ใช่ครับ
คือยังไงก็ไม่เลิกใช่ไหมคะ
คือยังไงก็ไม่ยอม
มีคน ติดต่อขอเลิกมากหรือยังคะหรือว่ามีแต่คนบอกว่าไม่
ใช่
ไม่เลิก
เลิก
ไม่มีเลยมีแต่คนทักมาว่าจะให้เท่าไหร่
เออ อ่ะตรงนี้เลยเท่าไหร่ว่ามาเลย
<laughs> ผมบอกว่าให้มากกว่าเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเงินอย่างเดียว
เออ
นะครับเราอาจจะให้เป็นหุ้นไหมเออให้มาทำงานไหมให้มา
เออ
เป็นพนักงานบริษัทเราไหม <laughs> มันไปได้หลายอย่างไปได้หลายอย่างครับ
เออ เนาะเดี๋ยวเปิดอีกหลาย
แต่ถ้าเป็นสะใภ้ของบ้านพี่วินนี่คือ ยังมีโอกาสอยู่ไหมคะคิวยาวไหมคะ
ครับ โอ้ก็ ต้องลองถามคนที่ต่อดูครับ
เออ
<laughs>
ปวด รีวิวหน่อยถ้าเป็นสะใภ้บ้านนี้จะ
ครับ
มีดีอะไรบ้างจะได้อะไรบ้างสมนาคุณหน่อยสิ เพราะว่ามีฉะนั้นเขาบอกแล้วนะว่าคุณแม่
ครับ ได้อะไรบ้างฮะ
คุณแม่
ครับก็
เออ
ผมว่าผมก็จะดูแลให้สบายที่สุดไปตลอดชีวิตครับ
อ่ะคิวยาวไปถึงดวงจันทร์ละโอเค
ครับ
โอเคโอเค
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณ
ได้เลยขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณครับ
ค่ะพี่วินเดี๋ยวมาซับหน้าก่อน
เดี๋ยวขอข้างหน้า